ไม่ว่างทุกวันเลยไหมคนเนี้ย
กูเห็นแล้วกูกูคุยกับนายกมาแล้วยังไงก็ไม่ได้เพราะไม่ได้ไม่ได้มีแค่มึงที่โดนเว้ยกูจะบอกให้นะ คนอื่นโดนไปก็เยอะอะหลายคนแล้วอะ สี่ห้าคนอะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนที่โดน
เปิดโหวตโอ้คนดูก็ต้องโหวตเพิ่มหลอกกันอยู่แล้วดิครับ มันคุยกันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ
เขาอันนี้พี่ คือต้องคือต้อง
<laughs> กูจะรั่วไอ้เหี้ย เออมันนี่จะพูดเหมือนจำ ฟังฟังได้เหรอผมไม่อยากไปฟังหรอกคนดูมันเรื่องกฎเรื่องอะไรพวกเนี้ย แต่เอาเลยแล้วกัน ฟังฟังได้ไหมเนี่ย
ฟังได้ฟังได้ฟังได้
ผมก็
เอาไอ้เหี้ย
รถมันนับเป็นรถอะ
คือผมก็ไม่ได้เข้าใจตรงนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ารถมันเป็นสิ่งของอะ
แล้วแล้วทำไมไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนโดนถามไอ้ลาก็ได้มันไม่ได้มีแค่มึงที่โดนนี่โดนเยอะแยะ
มันมันโดนหลายแก๊งครับมันโดนหลายแก๊ง
เออแค่แบบมึง
หลายครอบครัวด้วย
เวลามึงจะทำมึงทำไมไม่ไปทำสัญญาทำไมมักง่ายกันจังอะด่าไปหลายคนแล้วเนี่ย
ผมไม่รู้พี่อันนี้ผมไม่รู้จริงๆก็
เออเนี่ยมักง่ายก็โดนเนี่ยนี่คือบทเรียนชิ้นโบแดงอ่ะยี่สิบแปดล้านอะ
ผมรู้ว่าผมก็ไปทำเนี่ย
โหเหี้ย
แล้วตำรวจเขาแนะนำยังไงตอนเราไปหาตำรวจเขาก็แนะนำว่าให้เราทำสัญญาถูกปะล่ะ
เขาก็บอกว่าให้ให้นี่แหละครับแนะนำว่าให้มาทำสัญญาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ช่วงนี้เขาก็ไม่ค่อยได้ประกาศเลยครับว่าเรื่องซื้อขายรถให้มาทำสัญญา
จอหูซีไหมครับ
ก็อาจจะไม่รู้
อืม
จ่อข้างเดียวครับ
กันบางคนอะไรเงี้ยครับเขาบอกว่าเดี๋ยวช่วงช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะประกาศบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย
จะต่อต่อให้มันจะไม่รู้อ่ะบางทีเราก็ต้องคิดเอ๊ะไว้หน่อยดิว่าเราจะเอาเงินยี่สิบแปดล้านให้คนน่ะ เราจะให้มันไปได้ยังไงเหมือนเราบิดรถมันถ้ามันให้รถเราก่อนเราก็บิดรถมันได้นะถ้าไม่มีสัญญาก็ตามไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
จริงๆมันสามารถบิดรถบิดเรือบิดลาอะไรได้หมดเลย
โอ้ยเหี้ย
ใช่ บิด
เออ
แก๊งอะไรแก๊งใหม่ไงเนี่ยแก๊งใหม่
ได้บิดได้ ของมึงอะน่าช่วยไม่ได้แล้วแต่ต่อต่อจากเนี้ยเดี๋ยวหลังหลังประชุมอาจจะพอช่วยได้วันวันพรุ่งนี้ น่าจะเอากฎเข้ามาครอบ
จะ เขียนครอบคลุมเลยพี่ว่ารถมันไม่ใช่สิ่งของแล้วอะผมว่า
ไม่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 จำเป็นต้องเขียนครับแค่บอกว่าบิดรถไม่ได้ก็เท่านั้นเอง ผมแค่บอกแล้วถ้าโคตรพ่อใครมันบิดกูก็แค่แบนมัน แค่นั้น
รถบิดไม่ได้
แล้วแล้ว
กฎมันแค่ตัวหนังสือโง่ๆผมไม่เขียนหรอกเขียนไปมันก็ไม่ครอบอะไร้สาระ
อัน อันนี้ผม ผมถามพี่ได้ไหมว่า
คนมันหาช่องโหว่อยู่เลย
มัน
นะฮะ
มันอันนี้อ่ะผมถามพี่ได้ไหมว่าพี่เช็คให้ผมได้ไหมว่าเขาอยู่ในประเทศไหมอะผมตามหา
เป็นไปไม่ได้ครับอันนี้เป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นบริบทของผู้เล่นแล้ว ใช่
อย่างนี้มันจะดิสมันจะดิสออกก่อนสามชั่วโมงนี้ก็ได้ดิพี่บอลใช่ไหม
แต่ต้องไปไปหาตำรวจอะไปหาตำรวจ อันนั้นไปแจ้งนายกเลย
คือไม่คือเราคือตัวผมก็ไม่ทราบไงว่ามันดิสหรือมันไม่ดิสอะ
ถ้าเขาถ้าเขานายกนายกรู้ไงถ้าเขาบิดแล้วเราเรากลัวเขาจะดิสออกก่อนสามชั่วโมงอะไปหานายกเลยครับถ้าเกิดเขาดิสออกก็เขาก็โดนอะแสดงว่าเขาเลือนอะ
คือนายกบอกว่าต้องต้องตามตัวให้เจอครับหรือว่าดิสต่อหน้าถึงจะ ได้
ไม่แต่เขาต้องอยู่ในประเทศภายในสามชั่วโมงไงในกฎมันก็มีระบุไม่ใช่เหรอ
ใช่คือแต่คือนายกเขาไม่ไม่ได้อันเนี้ยผมแค่ถามว่าเขาดิสออกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คนนี้ใช่คนที่มาโดเนทให้กูระบายตอนเช้าเหรอ
คือนายกก็บอกว่ามันต้องเป็นการดิสต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย
นายกคนไหนบอกครับ
ผมจำไม่ได้ต้องไปดูหน้าตา ผมไปถามเขาว่าแบบดูให้ได้ไหมครับเช็คให้ได้ไหมว่าเขาออกประเทศหรือเปล่าเพราะว่าผมตามตัวไม่เจอเลยคือแก๊งผมหากันอ่ะหากันยับอ่ะ คือตามไม่เจอเลยอ่ะคือผมว่าเขาดิสออกประเทศไปแล้วมั้ง
ครับมีมีที่งัดขายต่อไหมครับ
ที่งัดเหรอไม่มีเลยครับผม ไม่มีเลยครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
เพราะว่า ถ้าจากการที่ผมคาดเดาแล้วแม่งเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยผมว่าแม่งดิสแน่เลย
อ่าบอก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 นายกให้ละมันดิสมึงไปตอนมันมันเอาของมึงไปตอนกี่โมง
ประมาณบ่ายช่วงบ่ายสองครับบ่ายสอง
อ่ามึงมึงไปหานายกเลยตอนนี้ไป กูบอกนายกไว้ให้ละมึงมึงบอกเวลาเขาว่ามันมันเอาเวลาของมึงไปตอนนั้นมึงก็นับเวลาเลยสามชั่วโมงว่าณช่วงเวลานั้นอ่ะมันมีการดิสไหม เดี๋ยวนายกเขาจะเช็ค log ให้ถ้ามันมีการดิสมันก็โดนแบน บี เค Breaking แค่นั้นแหละเพราะในกฎมีระบุไว้อย่างชัดเจน
อ๋อได้ครับ
เออไปเลยไปไป
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเงินก็คือเราเสียไปกับมันเลยใช่ไหมอะ
โหยนี่ว่ะ
มึงก็ไปดำเนินการก่อน
ได้ครับพี่บอล
ตอนเนี้ยมึงไปทำตามที่ที่กูบอกก่อนถ้ามึงอยากได้เงินน่ะกู
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอาเงินมึงอะไอ ให้คืนให้มึงสักสองล้านที่เหลือกูจะเอาไปบริจาคคนยากไร้ตามข้างทางนะเพราะกูไม่ชอบคนที่แบบทำนายกเดือด
<laughs>
เออ
ร้อนเนี่ยมึงไม่ทำสัญญาอืม
คือไม่พี่บอลผม
ไอ้เด็กเขี้ย
คือผมไม่รู้จริงๆผม
โอ้ได้อะ
เออถ้ามึงอยากได้เงินคืนมึงก็รีบไปดำเนินการแค่นั้นแหละว่ามันดิสออกหรือเปล่าถ้ามันไม่ดิสมันก็สู้ๆเด้อ
รู้ ครับพี่บอลขอบคุณมากครับ
เออตามหามันเอาอะตามห้วยตามหนอง
แป๊บนึงครับ ครับ ไอ ดี เก้าเจ็ดศูนย์ครับ
เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวจะมีกฎมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่มันน่ามันน่าจะเป็นไม่ใช่แก๊งโฮปอะไอชิระ
ใช่เหรอ
มันเป็นประชาชนเว้ย
โหมันบิด
แบบเพิ่งเข้ามาเมื่อวานซืน
โหแม่งบิดกันพังเลยอย่างเงี้ย
เออประชาชนใหม่หวานเจี๊ยบไม่ได้ อยากล่าเอาไปขายโอซี
โดนโดนแบนรวยอยู่ดิ
เด็กได้ไม่ต้องห่วง
โอ้ล้านสิบขอไม่จับนะวันนี้ แบนมันจะไม่ถ้ามันไม่ดิสก็ไม่โดนแบนไงอย่างที่บางบอลบอกอะ อืม ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเมืองจะเลี้ยวด้วย